สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลอง 7 นะครับ วันนี้ผมจะพามาเป็นเจ้าของ D-Max สวยๆเลยคันนี้นะครับ ปี 2022 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เครื่อง 1.9 นะครับ ตัวนี้เป็น rare item นะ หายากนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ครับคุณผู้ชมครับ ทางร้านผมทำอะไรบ้างนะครับ step ที่ร้านผมทำเป็น signature ก็คือเราคาดลาย X Series นะให้นะครับ คาดลาย X Series ให้แล้วก็จัดทรงลงแม็กเวลให้นะครับ หล่อๆเลยนะครับ นี่เลยฮะ เป็นแม็กขอบ18 นะครับ แม็กใหม่ ยางใหม่ ยางใหม่เลยนะฮะ ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะฮะ ยางใหม่เลยนะครับ นี่เลยฮะ ยางใหม่เลยนะครับ step การโหลดของรถคันนี้นะครับ เราก็โหลดหน้าลงไป 2 นิ้วครับ ด้านหลังนะครับ ใส่บล็อกโหลด 3 นิ้วครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันเลย สวยๆเลยคันนี้ บอกก่อนนะครับ ปี 2022 รถอายุยังไม่ถึง 1 ปีครับ เป็นรถอายุเป็นเดือนอยู่นะฮะ แล้วก็ ใช้งานมาเพียงแค่ 14,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับผ่านการตรวจโดยบริษัท Good Inspection ได้เกรด 5 ดาว เพื่อให้คุณมั่นใจเลยนะครับ นอกจากนี้เรายัง อนุญาตให้ท่านนะครับ พาช่างมาชมได้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาชมภายในสวยๆเลย เปิดแคปได้นะครับ ภายในเป็นสีดำนะฮะนี่เลยนะครับกว้างๆเลยนะครับ ดีแม็กสวยครับ คันนี้ใช้งานมาหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับพวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ เข้าออกแล้วก็สูงต่ำได้ แอร์ปรับได้ 5 ระดับนะครับปรับทิศทางลมได้ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ ถ้าเกียร์ถอยต้อง shift มือนะฮะ shift มือตรงนี้นะฮะ shift มือขึ้นมาเพื่อเข้าเกียร์1นะครับ โครงสร้างสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ โครงสร้างเดิม คลิปนี้ผมทำให้ดูละเอียดนะฮะสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าไม่สะดวกมาดูหน้าร้านนะฮะ เดิมๆนะฮะ รถไม่มีชนหนักชนเบานะครับสติ๊กเกอร์ป้องกันหนีบมือยังอยู่นะครับ คือสวยมากนะครับ สวยมาก belt นะครับ ยังทำงานปกตินะครับ ล้อสวยฮะ ด้านหลังพอดีพอดีตัวถังนะ ไม่ยื่นมาก ไม่ยื่นมากนะครับ ล้อใหม่แม็กใหม่นะครับ สวยมากนะครับ คันนี้ใช้งานอย่างที่บอกฮะหมื่นกว่าโลโหอย่างรถป้ายแดงเลยครับ คันนี้นะครับเสนอขายที่ 549,000 บาทนะครับ ลูกค้าไม่มีดาวน์ไม่ต้องตกใจนะครับ คันนี้สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้เต็มราคา ก็คือออกรถ0 บาทได้เลย คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 10,000 หลักร้อยครับ คันนี้10,100ด้านหลังนี่ก็ผมก็ใส่นี้ให้แล้วนะ ลายให้แล้วครับคาดลายให้แล้วนะครับ สวยๆนะครับ liner เบิกใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้เบิกให้ใหม่เลยนะครับ สวยครับตัวนี้เครื่อง 3,000 ให้แรงม้าอยู่ประมาณ 170 กว่าตัวนะ สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชม ห้องเครื่องฮะ คันนี้นะครับยังมีwarranty หลังการขายของป้ายแดงอยู่นะครับถึง 3 ปีแสนกิโลเมตรนะครับ เข้าศูนย์อีซูซุได้ทั่วประเทศเลยนะครับ นอกจากนี้ผมก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย มาดูความใหม่ความสดของรถคันนี้กันครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เครื่อง 3,000 นี่ฝาครอบเครื่องจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ฝาครอบเครื่องแบบนี้นะครับแล้วก็ตามจุดต่างๆของเครื่องยนต์เนี่ยจะมีสีชมพูนะฮะสีชมพู สีฟ้าสีเหลืองสีส้มแต้มไว้เรียกว่า QC marking อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์รถเดิมเพราะว่า QC เนี่ยเขาตรวจ ก่อนที่จะส่งมอบออกจากโรงงานนะครับฝาหน้าเดิมนะฮะ ฝาหน้าเดิมน็อตไม่ขยับนะฮะไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดไม่มีชนนะฮะ บางคนหน้าขวาก็เดิมๆเลยฮะดูได้ฮะดูอย่างละเอียดนะฮะคลิปนี้ทำให้ละเอียดดูข้างเครื่องฮะใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่มากเพราะรถมาใช้งานมาแค่10,000 กว่าโลดูสายพานนี่ฮะ สายพานยังมีโลโก้อยู่เลยฮะนะนี่ฮะสายพาน นี่ท่อยางน้ำเนี่ยเห็นไหมฮะมีสีแต้มไว้อยู่ QC แต้มไว้ครับเดิมๆหมดเลยนะครับรวมถึงเพจของรถนะฮะ เพจของตัวรถเนี่ยถ้าสังเกตดีนะเดี๋ยวผมจับให้ดูนะเนี่ยจะมีสติ๊ก จะมีพลาสติกใสๆครอบอยู่ฮะเพจเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้ผ่อนอย่างที่บอกครับผ่อนหมื่นหลักร้อยออกรถ0 บาทนะครับมีไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศไทยแล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ใครสนใจก็มาลองขับได้ครับคันนี้สวยมากครับคุณผู้ชมครับเป็นรถที่ใหม่เหมือนป้ายแดงเลยยังมี warranty ศูนย์อยู่นะครับราคาถูกเป็นพิเศษเลยนะครับคันนี้นะครับผ่อนแค่หมื่นหลักร้อยใครสนใจมาดูได้มาทดลองขับได้ด้วยต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวฮะอยากดูแบบละเอียดอยากดูซอกไหนมุมไหนแจ้งได้ครับเดี๋ยวเราทำเสิร์ฟให้คุณโดยเฉพาะเลยนะครับขอบคุณครับ